โค้ชจะโค้ชจะมีโค้ชจะมีให้จบสองสองเซต
เออผมเห็นแล้วแบบรับรองว่าทุกคนใส่แล้วเนี่ยเท่ครับ แล้วก็ในราคาที่ผมว่าเหมาะสมมาก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kru Oat Channel เย้โค้ชพามาอีกแล้วครับ กับการทำกิจกรรมสนุกๆ ที่วันนี้โค้ชพาทุกคนมาตามติดกันว่าวันนี้โค้ชทำอะไรกันบ้าง วันนี้นะครับเราอยู่ที่ห้างพารากอนนะครับ แล้วเราอยู่ในงาน Watch Expo สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งวันนี้บูธของเราครับเป็นบูธสุดพิเศษ บูธ Seiko ซึ่งวันนี้เราแยกออกมาสร้างบูธของเราเอง เพื่อที่จะนำเสนอครับ Seiko และแบรนด์ลูกที่กำลังมาใหม่ไฟแรงก็คือ Alba นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาดูซิว่าแบรนด์ Seiko แล้วก็แบรนด์ลูกอย่าง Alba ของเราเนี่ยจะนำคอลเลกชันสวยๆ ของนาฬิกาที่มีความสปอร์ต มีความวัยรุ่น มาให้พวกเราได้ชมกันมากน้อยขนาดไหน แล้ววันนี้ที่พิเศษสุดก็คือว่าวันนี้ครูโอ๊ตนะครับยังได้รับความไว้ใจจากคุณเฟิร์สนะครับจาก Vampire Creation นะครับที่ให้ครูโอ๊ตมาทำ blocking เวทีให้กับนายแบบนางแบบ ซึ่งเป็นแฟชั่นโชว์สุดพิเศษในงานวันนี้ด้วยเอาล่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่างานวันนี้สนุกมากน้อยแค่ไหน ถ้าอยากรู้แล้วก็ตามโค้ชมาเลย มาครับ
โค้ชจะโค้ชจะมีโค้ชจะมีให้จบสองสองเซตเซตแรกคือเดี่ยวเดี่ยวเป็นสามเหลี่ยมคว่ำเซตที่สองเป็นคู่คู่แบบ
ลองซ้อมอีกรอบหนึ่งอย่าลองซ้อมอีกรอบหนึ่งถ้าอย่างนั้นนะมันอาจจะต้องเดินวนเนี้ยอีกรอบหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมแล้วค่อยมากลับมาตรงนี้ มันจะได้ออกมาสวย
ต้องสวัสดีสื่อมวลชนจากโซโคสตรีทด้วยนะฮะพี่ช้างนะฮะขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะครับผม เค โอ แอล ของเราอยู่กับผมนะฮะโฟลตธนกรภูวิจิตรนะครับพูดโฟลตธนกรเนี่ยอาจจะไม่คุ้นกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดบอกว่าเป็นดีเจโฟลตจาก อี เอฟ เอ็ม ไม่คุ้นกว่าเดิมนะครับผม
ครับผมและตอนนี้นะครับโค้ชอยู่กับนี่เลยคุณโบ brand manager นะครับแล้วก็คุณแนทครับผม supervisor ของเราสวัสดีครับเอาละครับวันนี้โค้ชอยากได้นาฬิกาใหม่กลับไปจากงานนี้ไม่อยากรู้ว่าทั้งคุณโบแล้วก็คุณแนทเนี่ยแนะนำอะไรโค้ชบ้างครับในครั้งนี้
สวัสดีค่ะ ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ รุ่น ที่พิเศษสำหรับอัลบ้าในปีที่ผ่านมาเป็นรุ่นผู้ชาย automatic สิบ
ครับ
เมตร
ว้าว
นะคะ หน้าปัดขนาด สี่สิบเอ็ด มิล แล้วก็มาพร้อมสายซิลิโคนสายยาง ซึ่งกันน้ำกันฝุ่น กันเหงื่อได้เหมาะสำหรับคุณโอ๊ตเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือแนว
อืม
sport active
อ่าผมเป็นคนชอบวิ่งชอบที่จะแบบทำกิจกรรมเอ่อ outdoor activity
ใช่ค่ะ แล้วก็รูปแบบดีไซน์ก็สวยด้วยค่ะ มีทั้งสีทอง สีดำ
ครับผม
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสี น้ำเงิน
นี
แดงนะคะ ซึ่ง่เราเรียกว่าเป๊ปซี่
ได้ข่าวว่าตัวนี้ปรับโฉมใหม่ด้วยใช่ไหมครับปรับโฉมตรงไหนบ้างครับตรงนี้
ใช่ค่ะ ก็คือที่ผ่านมาอัลบ้าเราจะเน้นแต่นาฬิกาผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ในปีก่อนๆเพราะปีที่แล้วนี่ค่ะ
ครับ
ที่เป็นปีแรกที่อัลบ้ามีการพลิกโฉมดีไซน์นาฬิกาของผู้ชายทั้งหมด โดยปรับรูปแบบอย่างชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็โดยรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลย
มีความสปอร์ตขึ้นค่ะ แล้วก็
ใช่
สวยงามขึ้นเดี๋ยวขออนุญาตให้โค้ช
ครับผมยินดีครับผมอ่าด้านนี้ครับ
จะได้เห็นว่า เวลาที่อยู่บนข้อมือค่ะ สวยแล้วก็สปอร์ต
โอ้โหดูเฮ้ยต้องบอกว่าด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบวิ่งชอบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเรากำลังมองหานาฬิกาที่รู้สึกว่ามันสปอร์ตแล้วก็สามารถที่จะใส่เป็นแบบ casual ได้นะครับตัวนี้ หล่อมากอะดูแล้วแบบเท่มากแล้วสีออกมามันดูเป็น luxury แต่เป็นยัง sport luxury อยู่นะครับมันควรว่าตัวนี้แหละเหมาะตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับคนที่รู้สึกว่าเราอยากเป็น
ค่ะ
ออกกำลังกายด้วย outdoor ด้วยอยากจะทำงานแบบว่าเป็นนักธุรกิจ
Active
active ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวนี้สวยค่ะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีนะตอนนี้ด้วย
ใช่ เป็นรุ่นที่ขายดีมากด้วยค่ะบางสาขาอาจจะหมดแล้วด้วยนะคะ
ขายดีมาก
โซเอา
อ้าวขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับคุณโบคุณนะครับไปแล้วนะครับ bye แล้ว ถ้าจับได้ก็จับนะจับไม่ทันก็โค้ดไปแล้วนะ bye bye แล้วตอนนี้ครับโค้ชอยู่กับคุณกันครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
influencer สุดหล่อของเราตอนนี้คุณกันไหนบอกสิว่าวันนี้มาเนี่ยมาดูอะไรในงานบ้าง
ของผมเนี่ยก็มาดูเป็นพวกนาฬิกาครับโดยเฉพาะตัวของอัลบ้านะครับที่อยู่ตรงบูธตรงนี้นะครับก็เป็นนาฬิกาที่ผมเห็นแล้วแบบรับรองว่าทุกคนใส่แล้วเนี่ยเท่ครับแล้วก็ในราคาที่ผมว่าเหมาะสมมาก
เหรอครับ บอกโค้ชหน่อยเวลาที่เรามองหานาฬิกาธรรมดาปกติใส่นาฬิกาบ่อยไหม
ปกติผมใส่นาฬิกาครับแต่ว่าส่วนมากบอกตามตรงจริงๆแล้วจะเป็นแบบว่าเหมือนกับนาฬิกาที่ผมออกกำลังกายบ่อย
ติดเลยปะ
จะเป็นเป็นพวกออกกำลังนาฬิกาออกกำลังกายพวกนี้ครับ
อ๋อเล่นกีฬาเหมือนกันถ้าเราจะหานาฬิกาสักเรือนหนึ่งเนี่ยคุณกันอยากมองหานาฬิกาประมาณไหนครับ
ก็ต้องเป็นนาฬิกาที่เข้ากับชุดได้ง่ายนะครับ แล้วก็ใส่แล้วแบบว่าเออเราใส่แล้วตามสบายเป็นไปไหนก็ได้ครับ
อืม
หรือว่าจะจะใส่ออกงานหรือว่าจะใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้
โอ้โห
อันนี้ครับ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อโอ้โหสูงมากเลยนะครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันครับชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อปลื้มครับ
โอเคน้องปื้มน้องปื้ม ไอ จี อะไรแบบว่าช่องอะไรบอกได้เลยครับ
อ่า ไอ จี กับ TikTok ชื่อเดียวกันครับปลื้ม พี เอส เอส ครับ P L E U M แล้วก็ พี เอส เอส ครับ
โอ้โหสุดยอดมากน้องปื้มวันนี้มาเนี่ยโดดเด่นมากเลยนาฬิกานี่สวยมาก
อ๋อ
เรามองหาอะไรอยู่เวลาที่เราจะเลือกนาฬิกาสักเรือนหนึ่งครับ
ครับก็จริงๆผมจะชอบเป็นนาฬิกาที่ดูแบบว่า คือไม่ค่อยมีลวดลายเท่าไหร่ แต่ว่าจะชอบให้มันดูมีความเงา
อ่า
แล้วก็มีความ unique ของมันนะครับ
เอ้ยเจ๋งเลยและรุ่นไหนที่เรารู้สึกหุยอันเนี้ยนี่
ใช่ เดี๋ยวผมถอดให้ดูเลยตัวนี้
นี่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 มาแล้ว
ก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ
โอ้โหรุ่นนี้นะครับนี่โอ้โห
เนี่ยฮะ คือรุ่นนี้ผมชอบตรงที่ว่ามันมันจะมีสีเงินใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นตัวตัวเรือนมัน แล้วก็คือมันไม่ดำล้วนรุ่นก่อนที่ผมเคยซื้อไปเนี่ยมันจะเป็นดำล้วน
อืม อันนี้มันจะดูเท่กว่าเนาะเออ
ใช่ครับใช่ครับมันจะมีมันจะมีแถบแดงตรงนี้ครับ
มาในงานวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ส่วนตัวคือ ชอบแบรนด์นี้อยู่แล้ว แล้วชอบบรรยากาศคือมันมันออกแนวเหมือนกับว่า จะดูผู้ชายแล้วก็ดู sport sport หน่อยดูลุยๆผมชอบ
เฮ้ย
คือจะไม่หรูแบบว่าหรูจนเราเข้าไม่ถึงแต่อันนี้คือแบบสนุก
อันนี้จริง
อันนี้คือดูแบบบรรยากาศมันดูสนุกด้วย
มันอยู่เป็นวัยรุ่นนิดนึงเนอะแล้วมันดูเป็น sport sport หน่อยนะครับเออเยี่ยมเลยโอ้วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องกันสวัสดีครับตอนนี้นะครับโค้ชมาเจอกับนี่เลยหนุ่มหล่อน่ารักมากโอ้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ขอบคุณมากครับ
my god แล้วเมื่อกี้นะเดินไปเดินมาทุกคนหันมามองกันใหญ่เลยด้วยความน่ารักสะดุดตานะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ้าวแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเฟยนะครับช่อง TikTok นะครับ แอทเฟยเฟยยี่สิบสามนะครับเฮียเฟยนะครับ แล้วก็ ไอ จี ไอ จี เฟยทีนะครับ F O E Y underscore T E E ครับ
โอ้น้องเฟยแค่พูดขึ้นมาเนี่ยชื่อก็ unique แล้ววันนี้น้องเฟยมาในงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศของเรา
บรรยากาศอบอุ่นมากครับ มีความเป็นญี่ปุ่น แล้วก็ที่ชอบที่สุดนะฮะ ก็นะฮะโซนขนมนั่นเลยครับ
นี่เมื่อกี้นี้น้องเฟยแบบว่าก่อนที่ครูโอ๊ตจะมานะน้องเฟยบอกครูโอ๊ตครับขอแป๊บนึงครับ
ไม่ได้
นี่
ไม่ได้เลยฮะ
นะด้วยความหวานอ้าวธรรมดาเป็นคนใส่นาฬิกายังไงบ้าง
ส่วนมากก็จะเป็นเอาแบบ ตามวัยของเราอะฮะว่าตามวัยของเราแบบว่าเรายังแบบวัยรุ่นอยู่
อ่า อืมแน่นอน
อ่าเราก็จะใส่แบบว่าไม่ได้แบบ
ดูผู้ใหญ่หรือทางการจนเกินไป
ไม่ อ่า ใช่ฮะไม่ทองมากจนเกินไปพูดง่ายๆอ่าไม่ทองไม่เงินจนเกินไปอะไรอย่างนี้ครับ
เออใช่ใช่ อ่าครับผม
มีสีสันแทรกเข้ามา
แล้ววันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะซื้อนาฬิกาสักเรือนหนึ่งแล้วแบบว่าเฟยเลือกอะไรก็ได้นะครับอยากได้แนวประมาณไหน
ครับ ก็อยากจะได้เป็น มีความดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น แต่ก็ยังดูมีความเป็นสีสันของวัยรุ่นอยู่นะฮะ มีความเป็น Japanese นิดๆนะฮะ
อืม อ้าว
นี่เลยฮะ ข้างหลังเรานี่เลย
นี่รุ่นนี้นะครับ
นี่เลยฮะ
และที่ใส่อยู่ด้วยใช่ไหม
นี่เลย ใช่ลองแล้ว
นี่
ลองแล้ว ลองแล้ว
ลองแล้วนะเนี่ยเป็นไงบ้างน้องเฟยของเรา
สวยแบบสวยแบบตามที่แบบในรูปที่แบบเราเห็นแล้วเราถูกใจตั้งแต่แรกแล้วเราก็ตั้งใจมางานนี้เพื่อ นี่เลย
นี่ขอบคุณมากๆนะครับน้องเฟยวันนี้ที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานของเราครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ
ขอบคุณเช่นกันนะครับ ได้เลย
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
และตอนนี้ครับโค้ชอยู่กับคุณเฟิร์สนะครับแห่ง Vampire Creation นะครับนี่ Organizer ที่จัดงานสวยๆแบบนี้
ครับ
สวัสดีครับคุณเฟิร์สครับสวัสดีครับอ้าวไหนลองเล่าคอนเซปต์ของงานสิครับว่าคอนเซปต์ของงานนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ จริงๆ คอนเซปต์ของงานนี้นะครับ ก็คือจะเป็นธีม and concept ที่เรียกว่าเป็นไอซ์หรือหิมะนี่เองครับครับผมืโดยบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นเรื่องของเรื่องราวของหิมะ
อ ม
สอดคล้องไปกับนาฬิกาหลาย ๆ ตัว
แล้วตอนนี้เราทำ production นี้มาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
จริง ๆ การที่เราผลิตที่โรงงานเนี่ยประมาณสักสิบห้าวัน
สิบห้าวันครับ
ครับผมแต่ set up แค่วันเดียว ครับผม
One Night Miracle
ใช่ครับ
ลูกค้าคนไหนนะครับหรือว่าองค์กรไหนบอกว่าสนใจอยากทำงานอีเวนต์เฮ้ยมีไอเดียขึ้นมาปุ๊บแล้ว อยากทำเลย
ครับ
เราคิดปุ๊บเราทำเลยโทรมาที่นี่เลยครับ Vampire Creation ติดต่อคุณเฟิร์สโดยตรงเอาไหนลอง
แฟนเพจนะครับ Facebook นะครับ Vampire Creation นะครับ หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม หก สี่ เก้า หก สาม นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดให้ทุกอย่างเลยครับ
<laughs> ดีว่ามีสโลแกนไหมคุณเฟิร์ส
นอนน้อยแต่นอนนะ
ขอบคุณคุณเฟิร์สอีกมากๆครับ เสร็จปุ๊บพอคิวต่อมาก็เป็นคิวคู่สามคนเหมือนเดิม โอ้โห เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้สนุกมากๆใช่ไหมเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่โค้ชสนุกมากๆเลย นอกจากเราจะได้มา blocking นะครับในแบบนางแบบสุดหล่อเพื่อทำให้งานวันนี้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแล้วโค้ชยังได้เดินชมงานไปรอบๆนะครับได้ไปสัมภาษณ์ดารา influencer นะครับ เค โอ แอล ต่างๆ ที่วันนี้มาร่วมให้เกียรติในงานวันนี้ ชื่นชมผลิตภัณฑ์แล้วก็คอลเลกชันสวยๆ ของที่ไซโก้แล้วก็อัลบ้านะครับได้นำมาให้ทุกคนได้ชมกันเอาละครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ อย่าลืมเลยในงาน Watch Expo ของเราในวันนี้นะครับยังมีอยู่นะครับอยู่ที่สยามพารากอนนี้ เดี๋ยวดูนะครับว่าถึงวันที่เท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อย่าลืมแวะมาที่บูธของไซโก้แล้วก็อัลบ้ามาชมครับคอลเลกชัน Watch สวยๆ รุ่นใหม่ ที่เป็นแนวสปอร์ตที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับวัยรุ่นอย่างพวกเราแน่นอน เอาละวันนี้นะครับครูโอ๊ตก็หมดเวลาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ว่าคราวหน้าครูโอ๊ตจะพาพวกเราไปทำอะไรไปเล่นอะไรไปทำกิจกรรมอะไรสนุกๆกันกับตามติดชีวิตครูโอ๊ตนะครับ แล้วอย่าลืมเลยถ้าชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ครูโอ๊ตด้วยนะ แล้วเจอกันคราวหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย